เปิดดิ เป็นไง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ท่าที่ 1 การอุ้มประคองทั้งตัว Cradle Hold Cradle Hold ใช้ในการอุ้มให้นมเด็ก และท้ายทอยของเด็กจะวางพาดอยู่บนแขนท่อนบนของผู้อุ้ม และแขนท่อนล่างของผู้อุ้มจะโอบผ่านใต้รักแร้ลงมาที่ลำตัวด้านนอกของเด็ก การอุ้มแบบนี้ลักษณะที่ศีรษะอยู่แนวเดียวกับลำตัว เหมาะสำหรับการกล่อมให้เด็กนอน และการอุ้มแบบนี้ในลักษณะที่ศีรษะอยู่สูงกว่าระดับลำตัว เหมาะสำหรับการจัดท่าเพื่อให้เด็กได้มองสิ่งแวดล้อมรอบๆ และให้พูดคุยด้วย เหมาะสำหรับทารกแรกเกิด
การอุ้มแบบ Belly Hold ศีรษะของเด็กวางแขนท่อนของผู้อุ้ม ส่วนแขนท่อนล่างของผู้อุ้มโอบผ่านใต้รักแร้มาที่หน้าอกของเด็ก แขนอีกข้างประคองที่บริเวณสะโพกและต้นขาของเด็ก โดยใช้แขนท่อนล่างสอดผ่านระหว่างขาของเด็กมาจับที่บริเวณลำตัว หรือโอบรอบบริเวณหน้าต้นขาทั้งสองข้าง เหมาะสำหรับเด็กทั่วไปที่สามารถชันคอได้
การอุ้มแบบ Belly Hold ในท่านั่ง ผู้อุ้มใช้แขนข้างหนึ่งโอบผ่านใต้รักแร้มาที่หน้าอกของเด็ก แขนอีกข้างประคองอยู่ที่สะโพกและต้นขา โดยจะสอดมือผ่านระหว่างขาทั้งสองข้าง หรือโอบประคองใต้ต้นขาทั้งสองข้างก็ได้ การอุ้มแบบนี้ช่วยทำให้เด็กเรอได้ง่าย ลดอาการท้องอืดและท้องเฟ้อ
การอุ้มพาดบ่า The shoulder hold ฟังอีกครั้งนะคะ The shoulder hold เป็นท่าที่เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดและเด็กทารกปกติ ขณะอุ้มคางและใบหน้าของเด็กวางอยู่บนบ่า จัดให้เด็กหันหน้าไปด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ควรก้มซุกอยู่ที่บ่าของผู้อุ้ม ผู้อุ้มสามารถใช้แขนท่อนล่างข้างเดียวกับบ่าที่เด็กพาดหน้าประคองใต้ก้นเด็ก หรือใช้มืออีกข้างหนึ่งประคองคอและหลังส่วนบนของเด็ก การอุ้มในท่านี้เป็นท่าที่เด็กจะรู้สึกสบาย เหมาะสำหรับกล่อมให้เด็กนอนหลับ
ท่าที่ 4 การอุ้มนั่ง หรือว่า The Hip Hold นะซาร่า
ว้าว
ท่านี้เหมาะสำหรับการอุ้มเด็กที่สามารถควบคุมการทำงานของศีรษะและลำคอได้เป็นอย่างดี ผู้อุ้มใช้แขนเพียงข้างเดียวขณะอุ้ม โดยจัดให้เด็กนั่งอยู่บนกระดูกเชิงกราน ตัวเด็กหันหน้าออกสู่ภายนอกเล็กน้อย ผู้อุ้มโอบรอบสะโพกเด็กไว้ให้กระชับ ท่านี้เหมาะสำหรับให้เด็กมองสิ่งแวดล้อมต่างๆได้อย่างกว้างขวาง
มันยอดมากเลยค่ะจอร์จ
มีท่าที่ยิ่งกว่านั้นอีกซาร่า
ว่าไงคะจอร์จ
นั่นก็คือการส่งต่อเด็กนั่นเอง
ว้าว
ผู้ส่งแค่คว่ำตัวเด็กลง ผู้รับเอาแขนสอดระหว่างช่องว่างของตัวเด็ก รับตัวเด็กมาแล้วปรับเปลี่ยนท่าในท่าที่ต้องการได้เลย
เยี่ยมไปเลยค่ะจอร์จ
Think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look.